สวัสดีครับผมเต้เฟรนไฟเออร์นะฮะก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเอาโล่ YouTube มาขับรถเหยียบกันนะครับน้องๆโอ้ยตายสินี่นะก็คือโล่ YouTube ของเราเอง <laughs> มันช่างอันใหญ่อลังการอะไรอย่างนี้โอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกเรามาลองดูกับแป้งมันกันเลยดีกว่า สุดยอดเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหน้องหมาก็มาดูการทดลองของเรานะดูนี่สิครับ ว้าว โง่ แป้งมันนี่กระจัดกระจายกันไปหมดเลยนะ <laughs> ดูนี่สิเฮ้ยว่าไงน้องหมา ลำดับต่อไปเดี๋ยวมาลองดูกับแก้วดูกันเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยนะแก้วเออแต่ก็น่าแปลกใจนะฮะว่าทำไมล้อรถไม่แตกนะครับล้อรถนี่มันหนามากเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกับโล่ YouTube ดูกันเลย เออเพื่อนๆครับผมคิดว่าเราไม่ควรเหยียบอันนี้อ่ะนะให้ตายสิรู้ไหมครับผมไม่คิดจะเหยียบโล่สองอันนี้หรอกนะฮะเพราะว่ามันเป็นของช่องของผมนะครับเป็นของทุกคนนะแต่ผมไม่มีปัญหากับอันนี้ <laughs> ลำดับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูกับโล่เงินดูกันเลยโล่นี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะเป็นของ Ammo Thailand นะอ่าแล้วก็ข้างหลังมันนะครับผมลอกแผ่นสีดำๆออกนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยเลยนะฮะดูนี่สิโอ้โหอันนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นแก้วหรือเป็นพลาสติกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับเวลาจับมันเหมือนรู้สึกว่าเป็นพลาสติกเลยแต่น่าจะเป็นแก้วนะอันนี้ใช่ไหม เออเวลาผมทิ้งเสียงมันเหมือนพลาสติกเลยนะครับผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นแก้วนะ แต่มันอาจจะเป็นแก้วมันเป็นแก้วที่เหมือนพลาสติกมากผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าขอบดำๆตรงนี้เป็นเหล็กเลยนะครับผมรู้สึกว่าเหล็กจะงอเลยนะจังหวะนี้แล้วก็อู้เฮ้ยทุกคนครับผมได้สัมผัสโล่เงินของจริงทุกคนโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองงัดมันออกมาจากไอ้ แท่นที่มันเป็นเหล็กตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมนะน่าจะเป็นเหล็กนะครับผมมันแข็งแรงมากนะแต่มันโดนรถเหยียบมันก็งออยู่ดีนะครับ โอเคแกะดูกันเลยว่าในโล่เงินมีอะไรโอ้โหรู้สึกว่าแผ่นตรงนี้นะครับจะเป็นไม้นะครับผม โอเคงัดออกมาเลยโอ้โหเอ้ยทุกคนครับออกมาแล้วนะจังหวะนี้ ดึงออกมาโอ้โหข้างหลังนี้เป็นไม้นะครับผมแล้วก็ใส่น็อตไว้สองตัวนะครับเราจะงัดโล่เงินนี่ออกมายังไงดี โอ้โหออกแล้วทุกคนครับ นี่เลยนะฮะโอ้โห นี่คือโล่เงินนะครับผมโล่เงินของแท้จาก YouTube เลยนะครับโอ้โหผมรู้สึกว่าจะเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะข้างหลังก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้ทั้งนั้นนะครับผม ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นเหล็กจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะ และนี่ก็คือกระจกที่ได้มาจากโล่เงินนะครับผม อืมเวลาผมจับดูมันไม่รู้สึกเหมือนแก้วเลยรู้สึกเหมือนพลาสติกเดี๋ยวลองเผาดูนะครับถ้าเกิดมันไหม้นะแสดงว่ามันเป็นพลาสติกนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ไหม้แสดงว่ามันเป็นแก้วนะโอเคไปดูกัน เผาดูกันเลยให้ทุกคนดูกันชัดๆนะฮะว่ามันเป็นพลาสติกหรือแก้วกันแน่นะ โอเคไปดูใกล้ๆกันนะครับผมนี่ครับโอ้โหไฟติดนะครับทุกคนครับ ดูนี่สิ ทุกคนครับไฟติดนะครับแสดงว่ามันเป็นพลาสติกที่แบบเลียนแบบแก้วได้แบบดีมากเลยนะฮะมันเหมือนแก้วมากนะครับแต่ที่จริงมันเป็นพลาสติกนะ และนี่ก็คือโล่เงินนะครับเมื่อเรานำมันมาเปรียบเทียบกับสิ่งของต่างๆกันนะอันนี้ก็โทรศัพท์ของผมนะครับรู้สึกว่าโล่เงินจะใหญ่กว่านะครับผมไหนดูซิ ใช่มันใหญ่กว่าแต่มันไม่ยาวเท่าโทรศัพท์ครับนี่ประมาณนี้เลยนะแล้วก็รู้สึกว่าโล่เงินจะใหญ่กว่ากล้องนะครับผม <laughs> ไหนดูซิเออไหนผมลองเอากล้องไปวางไว้ด้านบนนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยโล่สองอันนี้ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นโล่ของช่องผมเองนะผมเหยียบไม่ลงหรอกนะครับโล่สองอันนี้นะแต่ว่าโล่นี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะก็เป็นโล่ของช่อง Ammo Thailand นะครับผมซึ่ง นะมันก็สวยดีนะครับพอแกะออกมาแบบนี้แล้วนะก็มันเป็นเหล็กนะ อ่าผมคิดไอเดียออกแล้วนะครับในเมื่อมันเป็นเหล็กใช่ไหมแล้วก็มันก็เล็กเท่านี้เองนะครับเราสามารถเอามันไปยิงได้ใช่แล้วน้องๆ <laughs> เราจะยิงมันด้วยปืนกันนะครับผมวู้ฮู้สุดยอดไปเลยนะฮะนี่ครับเออเราจะยิงมันด้วยปืนกันนะดูซิว่ามันจะทะลุไหมนะครับผม น่าสนใจใช่ไหมล่ะถ้าน่าสนใจก็กดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะเอาโล่เงินนี้ไปยิงกันผมขอเก็บโล่เงินนี้ไว้ก่อนแล้วกันเพื่อที่จะเอาไปยิงนะครับผมก่อนที่จะแจกให้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ